อันตรายมากคนนี้อันตรายมากเลย
เสิร์ฟแห้งเสิร์ฟแห้งไม่ได้กินมันดอก
อันตรายมากเลย
ตาแตกเลย
สนามตะกร้อครับเครือสหพัฒน์ศรีราชาครับนะ ตอนนี้บ้าบิ่นกับแอดนะครับ
สองพัน
ฝั่งตรงข้าม แม็กครับ แม็กเดินสายมาครับ
ไม่ใช่แล้วแต่พูดอีก
ไม่รอดวันนี้วันนี้ไม่รอดครับวันนี้ไม่รอด แพ้แพ้ชัวร์
นิดเดียวอะ วัดไปเลยบินวัดเลย สุดยอดนะมันใจอยู่แล้วนะ นี่ลูกเสิร์ฟนะได้กินได้นะอย่างอื่นเฮ็ดไม่ได้ดอก วัดไปเลย จาน เตชิบ
ฮะ นี่คนนี้คนนี้มาหาคนนี้มาหาครับนะเดินสายทั่วประเทศครับ
ไม่ทำไม่ลงไม่รู้ตับไก่ตับหมูนอกจากใส่ใจไม่ต้องเหนื่อยเพราะพี่ทำให้ฝีมือพี่ชายไม่ตามกระแสรับรองอร่อยแน่
อันนี้แม็กครับแม็กเดินสาย
เหนียวไก่เหนียวไก่
กล้องไปไม่ทัน
ไป
กินตับ
อย่ามาทายข่อยเดี๋ยวข่อยสิพาลูกน้องข่อยไปบ่ได้อย่ามาทายข่อยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวข่อยสิว่าลูกน้องไปบ่ได้ เดี๋ยวข่อยสิว่าลูกน้องหากินบ่ได้ เดี๋ยวสิได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางนี่
ที่เธอมาทำให้ใจในใจของฉันมันทั้งหวานมันทั้งไหวที่เธอทำให้เธอทำให้เธอคิดว่ามันดีที่เธอทำให้ใจของฉันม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 ันดับมันรำคาญมันไปไหวก็ทนไม่ดีในเงินไม่มีในเขาที่พี่โจ
น่าจะทำตั้งนานแล้ว
ใจ รถอยู่ไหนอะ รถอยู่ตรงเนี้ย ไหน จอดตรงไหน ต้นไม้ตรงนี้
อ่าสองนิ้วสองนิ้ว
โอเคโอเคโอเค
เป็นลอยทะเล ใจโลเล
เจ้าถิ่นแพ้ขาดครับ
ที่เธอมาทำให้ใจของฉันนะ
โอเคครับ
วาเว